โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมบิงบิงไดครับผม
สวัสดีครับ
แล้วก็นี่
Will with Strategy ครับ
ครับผม อ่า โอเค วันนี้เราอยู่กับ Tesla Model S ตัวโฉมเก่านะครับผม ตัวนี้เป็นตัวปีอะไรครับพี่
ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผมตัวนี้
ปีสองพันสิบเจ็ดเนาะ
ใช่
แล้วไมล์ที่ขับมาประมาณ
น่าจะประมาณหกหมื่นต้นๆน่ะหกหมื่นหนึ่งหรือหกหมื่นหกป่ะจำไม่ได้หกหมื่นกว่าๆครับ
หกหมื่นหนึ่งนะฮะเราก็ convert เป็นกิโลตรงนี้เลยประมาณเกือบเกือบหนึ่งแสนกิโล เราจะมารีวิวกันว่ารถยนต์ไฟฟ้า
ใช่
หนึ่งแสนกิโลเนี่ย พอใช้งานไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปตามชมกัน แต่ก่อนอื่นอย่าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเอ่อ Blink Drive นะครับผม แล้วก็ช่องเอ่อ Mister Exit Strategy นะครับ
This is strategy ครับผม
ไอคอนขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม เอาละเราไปกันเลยนะครับ
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna
ถ้าถาม feeling ที่แตกต่างระหว่าง Tesla Model S ตัว Refresh ที่พี่ขับ แล้วก็เป็น Tesla Model S ตัวนี้ครับผม
ครับ
ต่างกันยังไงบ้างพี่
ต่างกันเยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าเอ่อในการขับนะ อย่างพวงมาลัยเงี้ย ก็ต่างกันแหละใช่ป่ะ เพราะว่าอันนั้นมันไม่มีไอ้ข้างบนเนี่ย ตอนนี้พอกลับมานี้ก็เหมือนรถปกติทั่วไป
อ่า
แต่ว่าก็รู้สึกแปลกๆนิดนึงนะครับ
อ๋อ
จะก็จะจับอย่างนี้เหมือนแบบบางคนมันสบายๆแต่พอไปคันนู้นมันมันเหมือนไม่ได้อยากจะจับข้างบนเลยอ่ะเออเพราะมันไม่มีให้จับ
ไม่มีให้จับ
<laughs> เออใช่
แล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่า พอพี่ไปเปลี่ยนจากไอ้ yoke กลับมาที่ steering wheel ตัวเนี้ยรู้สึก
อือฮึ
เออมันเปลี่ยนแปลงไปรู้สึกยากไหมเหมือนกับอารมณ์เหมือนกับขับเกียร์ออโต้มานานๆแล้วมาขับเกียร์กระปุกอะไรเงี้ย
จริงๆก็ไม่นะฮะเพราะว่ามันเหมือนแบบเราชินอันนี้อยู่แล้วอะแต่ก่อนนี้แบบใช่ป่ะเหมือนเหมือนเราถ้าเหมือนว่าเราเคยขับเอ่อจักรยานเนี่ยไม่ได้ขับมานานหรือเปลี่ยนไปขับอย่างอื่นแล้วกลับมาขับมันก็แบบ
อ๋อ อืม
instinct เราก็ยังอยู่สัญชาตญาณยังอยู่มันก็ขับเหมือนปกติอะครับอืม
อืม
ใช่ใช่
นี่ก็คือพวงมาลัยกลมก็กลับมาขับได้ไปโยกก็ได้เลย
ใช่ ใช่แล้วก็มีไอ้ที่เปลี่ยนเกียร์อะไรมันเหมือนแบบเหมือนปกติใช่ไหมเหมือนรถธรรมดาก็ก็ขับได้เพราะว่าไอ้เอ่อไอ้อะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่ไฟเลี้ยวเออมีเหมือนรถปกติก็คือขับได้เหมือนเดิมเพราะเพราะอย่างคันนู้นพอยกปุ๊บเรากดซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอยู่บนนี้ใช่ไหมฮะแต่เตออะไรเงี้ยตอนนี้แต่ก็คงคิดว่าก็คงน่าจะบีบสัญชาตญาณเดิมเออแต่บางทีก็อาจจะนึกถึงตัวเองว่าอย่าอยากจะไปกดแต่ตรงนี้เหมือนกันเพราะว่า
อ่า ไฟลงไฟเลี้ยว อ่า
เคยเคยเป็นอยู่เหมือนกันฮะเออแต่นอกนั้นนอกนั้นก็ขับพูดถึงว่าขับโอเคนะครับคันนี้รู้สึกมันตันตันหนักๆกว่าไม่ไม่รู้สึกว่ามันเบาเท่ากับขับเอ่อรุ่นใหม่อ่ะเออ
ยัง อันนี้อันนี้เป็นรถที่ใช้งานมาห้าปี เออขับขี่อันนี้ผมถามเลยแล้วกันนะอ่ะใช้งานมาห้าปีเนาะ
ใช่
แล้วก็
อือฮึ
ขับขี่มา หนึ่งแสนกิโลแล้วรถคันนี้ผ่านการใช้งานมาหนึ่งแสนกิโลแล้วพี่รู้สึกยังไงบ้างกับใหม่กับรถคันเนี้ย
สภาพด้วยใช่ปะ
ความรู้สึก อ่าสภาพแตกต่างกันอะไรบ้างอ่ะช่วงลงช่วงล่างอ่ะเริ่มจากช่วงล่างก่อนก็ได้ครับ
เออ ช่วงล่างมันต่างกันเพราะว่าคันนี้มันไม่ใช่ air, air suspension นะมันเป็นน่าจะเป็นแบบธรรมดาเพราะมันปรับไม่ได้อะอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ไม่มี
อ่า
option ให้ปรับแต่ช่วงล่างคันนี้จริงๆขับแล้วก็ชอบนะครับเพราะว่ามันมันไม่กระด้างไม่เด้ง เอ่อนิ่มแล้วรู้สึกเกาะถนนก็ใช้ดีดีพอสมควรแต่คือเราไม่ได้ขับแบบ แบบว่าสวีทวานมากอยู่นะมันก็เลยคงไม่รู้อะไรเท่าไหร่แต่แต่ช่วงล่างถือว่ายังถือว่าแน่นอยู่นะฮะในสำหรับรถที่ขับมาแสนโลละ
อ่า อืม
เออถือว่าโอเค
นี่แสนโลเนาะ
ใช่
ช่วงล่างยังแบบไม่ไม่ไม่โค้งไม่ก้องแก้งอะไรเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับไม่
อ่ะแล้วตอนนี้มาถึงการใช้งานล่ะครับพอพี่ขึ้นมาใช้รู้สึกว่าโอ้มันรถเก่าหรืออะไรยังไง
ก็อืม รู้สึกเก่าแต่ว่าพี่คิดว่าเป็นเพราะสภาพ รถนะฮะหมายถึงว่าคนที่ใช้เนี่ยนี่มันเป็นรถแบบ loaner นะรถที่แบบทาง
อ่า
dealer เขาเอามาให้มาเอามาให้ใช้ระหว่างเรารอทำอะไรกับรถเราเนี่ยมันก็เลยแบบคนอาจจะไม่ได้ทะนุถนอมอ่ะ
อ่า รถหลายมืออันนี้คือรถหลายมือ
ก็เลย เออใช่ใช่
ใช้กันทุกวัน แต่มันก็ไม่พังไม่อะไรนะโอ้โหแรงมากเลยตอนเหยียบ
ใช่ก็ไม่พังไม่อะไรฮะแต่ว่าก็มีเสียงแบบกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่เหมือนกันตามตามสไตล์เทสลาเนอะเพราะมันเทสลาแท้ก็ต้องมีเสียงแบบ เหล็กตีกันหรืออะไรเงี้ยเล็กๆน้อยๆ rattling อยู่ในรถเนี่ยครับเออใช่
ของแท้นะครับของแท้ดูไม่ยากนะฮะ
ใช่
อ่าแล้วแสดงว่าการใช้งานทั่วไปพี่แทบจะไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันเป็นรถเก่าเป็นรถที่ใช้งานถ้าไม่ได้ดูใหม่อะพูดง่ายๆคือผมผมมองว่าพี่ก็มองว่าเออมันก็เป็นรถที่ใช้งานได้ทั่วไปหนึ่งแสนกิโล
ครับ ถ้าใช่ถ้าถ้าถ้ามองเฉพาะไม่ไม่แบบไม่ดูพวกฝุ่นพวกสภาพการแบบ คนที่ไม่รักษารถนะฮะใช้มาคือถ้าดูจากกับอัตราเร่งหรือว่าเอ่อการขับขี่อ่ะมันรู้สึก คล้ายๆรถใหม่เลยนะฮะไม่ไม่ไม่รู้สึกว่ามันเป็นรถเก่าอ่ะเอออัตราเร่งยังดีอยู่รู้สึกตัวรถแน่นรู้สึกตัว
อืม
suspension ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะไม่รู้มันเสียไปหรือยังนะฮะแต่ว่าตอนเนี้ยที่เราขับอะรู้สึกว่า
อาจจะเป็นไปได้
suspension แน่นทุกอย่างดี
อืม
อ่าไม่รู้สึกเหมือนรถเก่ามาก หนึ่งก็คือจริงๆที่มันดูเก่าอ่ะพี่ว่าตัวนี้นะเพราะว่าตัวนี้มันออกมาตั้งแต่ปีอะไรอ่ะตั้งแต่รุ่นแรกอ่ะ
สองพันสิบเจ็ด
หน้าตาอย่างนี้เลย
เป็นเจนแรก
ไม่ไม่ เจนเจนหนึ่งเลยก่อนสองพันสิบเจ็ดเด็กใช่ปะ
อ่าอ่าอ่า
ใช่ปะ
ใช่
ข้างในอ่ะ S S ตัวแรกอ่ะเป็นสิบปีแล้วปะ
อ๋อปีสองพันสิบสองเลยเหรอฮะ
เออเพราะว่าข้างในเหมือนกันใช่มันเลยรู้สึกเก่าไงครับพี่ว่านะ
อ๋อ อย่าลืมว่าเออการออกแบบรถคันนี้เนี่ยต่อบอกว่าเออเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ก็จริง แต่ว่าเขาใช้วัสดุภายในและภายนอก และการออกแบบดีไซน์ อาร์ แอนด์ ดี เนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบ เลย อาร์ แอนด์ ดีคันนี้มาตั้งแต่ปี
ใช่ใช่
สองพันสิบ ละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราจะไปมองว่ามันเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ก็ถูกต้องแหละ แต่การออกแบบรถเนี่ยมันประมาณ สิบสอง ปีที่แล้วแล้วนะครับผม อาร์ แอนด์ ดีรถคันนี้เนี่ย
ใช่
เริ่มโปรเจกต์ตัวเนี้ยเริ่มต้นตั้งแต่ Roadster วางขายนะครับ แล้วก็อีลอนก็เอ่อ co โปรเจกต์ อาร์ แอนด์ ดี กับทั้งหมด สาม คนหลักๆด้วยกันก็จะมีอีลอน มัสก์แล้วก็อีกคนนึงนะ Fisker Karma นะครับผมเป็น ซี อี โอ ของ Fisker นะครับผมนะครับ อีกคนนึงก็จะเป็น ซี อี โอ ของ Lucid Air ใครอ่าชื่อขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมคนนี้
ดอสันเอ้ยไม่ใช่
เอ่อคนนี้จะเป็น ซี อี โอ ของ Lucid Air แล้วก็มีอีกคนนึงด้วยก็คือเป็น Volkswagen Designer คนที่ออกแบบเอ่อ Cybertruck Semi Truck แล้วก็ไอ้ Tesla Model สาม Model S Model Y ตัวใหม่นะครับ ก็ขึ้นรูปตรงนี้เลยนะครับผม อยากจะทราบประวัตินิดนึงว่าทำไมพี่วิวถึงได้กลับมาขับ Tesla Model S ปี สองพันสิบเจ็ด ครับผม
ครับก็คือรถรถที่เอ่อ Model S ตัว สองพันยี่สิบเอ็ดอะนะ
อ่า
เอ่อพอดีเขาจะเปลี่ยนไอ้เก้าอี้ข้างหลังให้แล้วเขาก็เลยสั่งอะไรเนี่ยตั้งนานละสั่งมาหลายเดือนละแล้วเพิ่งมันเพิ่งมาถึงครับเขาก็เลยเอารถไปให้เขาเปลี่ยนแล้วมันก็ใช้เวลานานเพราะว่าตอนนี้ Tesla แบบ Service Center มันแบบว่าคนมาคิวเยอะมากก็เลยแบบใช้เวลาเป็นอาทิตย์เขาก็เลยให้รถคันนี้มามาใช้ฮะเพราะปกติปกติ Tesla จะให้เป็น Uber Credit นะคล้ายๆ Grab อย่างเงี้ย
ได้วันละกี่เท่าไหร่ฮะวันละ
วันวัน วันละร้อย
วันละร้อยเหรียญ
ร้อยยู เอส ฮะ
เป็นประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทนะครับได้ได้ต่อวันด้วยนะ
ต่อวันใช่ใช่
ไปเรื่อยๆจนกว่ารถจะซ่อมเสร็จ
ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะซ่อมเสร็จแต่ว่าใช้ต้องใช้ภายในวันนะ
คือหนึ่งวันใช้ได้แค่หนึ่งร้อยจะใช้วันละสองร้อยไม่ได้แบบเอ้ยวันนี้ไม่ได้ใช้พรุ่งนี้เอาไปใช้ต่อ
ใช่ ไม่ได้ใช่ใช่ไม่ได้แต่ก่อนนี่รู้สึกว่าได้นะฮะแต่เดี๋ยวนี้เหมือนเขา
ไม่ทบยอดอ่ะไม่ทบยอดนะฮะ
strict มากขึ้นนะเออ
ถ้าคุณใช้ไม่หมดภายในหนึ่งหนึ่งร้อยเหรียญต่อวันก็วันต่อไปก็ไม่ได้อ่ะแล้ว
ใช่ ใช่
คันนี้คือที่ได้มาเพราะว่าพี่ไปคุยกับเขา
ใช่ปกติเขาก็จะไม่ให้อ่ะเออแล้วตอนหลังพี่ก็บอกเฮ้ยแบบอย่างนี้แบบวันละร้อยไม่พออ่ะเพราะว่าเราไปนู่นมานี่เยอะใช่ไหมฮะเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะไม่มีแล้วแล้ววันต่อไปเหมือนรถมันจะต้องซ่อมเสร็จแล้วก็ยังซ่อมไม่เสร็จเขาก็เลยบอกอืมพอดีมีพอดีก็เลย ก็เลยเอามา
อ๋อ
เออ
นี้พอไปเอามาแล้ว แล้วตอนนี้อีกกี่วันครับกว่าจะต้องเอาไปคืนหรือว่าไม่มีกำหนดครับ
เออไม่มีกำหนดนะฮะจนกว่ารถจะเสร็จอะแหละเออ
โอ้ขับมัน อันนี้ฟรีอะไรบ้างครับคันนี้
ก็ Supercharger ฟรีฮะของไปที่ Tesla ได้ทุกที่
อ่า
Supercharger ทั่วประเทศนะแล้วก็เอ่อขับแบบถ้าถ้าต้องเสีย
ครับผม
toll เสียอะไรเงี้ย
ครับ
ทางด่วนที่ต้องเสียเงินนะฮะก็ไม่ต้องเสีย
อืมเออ
เออ ใช่ แต่
คือขับฟรี
แต่จริงๆเขามี limit ว่าไม่ให้ไปเกินสองร้อยไมล์จากที่นี่แล้วก็ไม่ให้ขับเกินสองร้อยไมล์ต่อวันนะครับ
อ้าวแล้วถ้าสมมติวันอ่าวันนี้ผมขับสองร้อยสิบไมล์แล้วพรุ่งนี้ผมไม่ได้ขับเลย
ตาม agreement อ่า จริงๆเขาไม่รู้หรอกแต่ว่าเออแต่จริงๆเขาบอกว่าต้องไม่เกินไม่งั้นในสัญญามันจะมีเขียนว่าเออเกินมาจะไมล์ละ
เขาไม่รู้หรอกอ่า
ต้องเสียไมล์ละเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
พูดง่ายๆถ้าผมได้รถมาสิบวันก็ขับได้สองพันไมล์
เออแต่จริงๆเขาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้รถเนี่ยไม่ให้เกิน
อ่า
ไม่ให้ไกล เกิน สองร้อย ไมล์ด้วยจาก
ต่อจากอ่า Service Center
จาก Service Center ใช่
พูดง่ายๆคือเราจะเอารถไปขับไปแคลิฟอร์เนียไม่ได้นะครับ จากเท็กซัสขับไปเที่ยวแคลิฟอร์เนียไม่ได้
แต่แต่จริงๆ ถ้าถ้าเรามีความเป็นจำเป็นจริง ๆ เราคุยกับเขาได้
อ่าก็คือเคยเคยลองมาแล้วนะครับ
เออแต่นี่คือ default ใช่เขาบอกว่าโอเคไม่เป็นไรได้เลยเพราะตอนนั้นเหมือนเราต้องต้องไปไกลอะไรเงี้ยครับ
ครับไอ้ที่เราบอกกันเราคุยกันอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นรูปแบบ business ตัวหนึ่งที่เทสลาจะไปทำตลาดที่ไทย แล้ววันใดวันหนึ่งที่เทสลาไปทำตลาดที่ไทยเทสลาจะใช้ระบบรูปแบบนี้ก็คือจะมี loaner car ให้ ถ้าเกิดรถยังซ่อมไม่เสร็จเขาก็จะมีอ่าถ้าเกิดที่ไทยไม่มี Uber ก็จะเป็น Grab Voucher ก็ได้ วันหนึ่งเราจะสามารถใช้ Grab ได้กี่พันบาท ก็แล้วแต่ว่าเทสลาจะจัดสรรมาให้ เพราะว่าการบริการของเทสลาเนี่ยต้องบอกไปเลยว่าในอเมริกาเนี่ยเออค่อนข้างจะ please ลูกค้ามากๆเลยผมเชื่อว่าที่ไทยก็อาจจะไม่ต่างกันมาก อาจจะมีการลดทอนเรื่องเครดิตของเอ่อค่าใช้จ่าย Grab ในการในการใช้งานต่อวัน แต่ว่าอย่างอย่างน้อยอย่างมากเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อรถพวกแบบโลกแบบระดับ High End ระดับ Model S เนี่ย ผมเชื่อว่าจะต้องมี loaner car ให้ในวันที่เราเอารถไปซ่อมนะครับ ก็คือจะมีรถ subsidy ให้นะครับผม
แต่อันนี้เอ่อเสริมนิดนึงฮะคือ Tesla ที่นี่นะ จะ Model ทรี
ครับ
Model Y Model S Model X Plaid อะไรก็แล้วแต่ให้เหมือนกันทุกอย่างครับ
คือให้ loaner car เหมือนกันนะ
เออ
ไม่มีการเปลี่ยนระดับขั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่จริงๆ default เขาจะเป็น voucher ให้
อ่า default
เป็น Uber voucher ให้แล้วแล้ว loaner car ที่เห็นเขาบอกว่าเหมือนจะพยายามไม่ค่อยมีแล้วอะไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
พยายามจะตัดออกแล้วให้เป็น
เออ ใช่
ระบบเอ่อ Uber Voucher ไปนะครับ เพราะว่า
ใช่
เขาก็จะได้ผลักภาระในการดูแลรถ loaner car ออกไป loaner car ก็คือรถที่ปล่อยให้คนที่สำหรับมาซ่อมรถกับศูนย์เนาะมีรถขับในขนาดนั้นนะครับผม
ใช่
ความรู้สึกในการขับขี่ Tesla Model S คันเนี้ยถ้าผมให้คะแนนนะ มันดีกว่า Model สาม อีก มันรู้สึกเหมือนกับขับอยู่บนปุยนุ่นเลยอะแล้วเวลาเราขับอะไรอย่างเงี้ย มันไม่โคลงมันไม่เคลงเลยนะ แต่นี่ต้องบอกก่อนนะครับ นี่คือรถยนต์ไฟฟ้าที่ใช้งานมา หนึ่งแสน กิโลนะ แต่แบบเฮ้ยมันไม่ มันไม่รู้สึกเลยว่ามันเก่าอ่ะ มันรู้สึกเหมือนกับ มันใช้ได้เหมือนกับรถปกติ และดีกว่ารถน้ำมันที่ที่ผมเคยขับมาด้วย ผมเคยขับ Cadillac เอ่อ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ที ห้า มา ก็คือยังไม่นุ่มเท่ากับคันนี้เลยอ่ะ คันนี้ suspension มันเป็นแอร์เนาะฮะ มันเป็นโช้คลมเนาะ ถุงลม มันก็เลยทำให้ความนุ่มมันนุ่มมากๆ แล้วแต่มันนุ่มที่นี่มันไม่ย้วยเลยนะ คือถ้าไปเทียบกับโมเดลสามที่ผมเคยขับอ่ะ เวลาจะออกตัวหรือเวลาจะเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายขวา โอ้มันมันคนละอย่างกัน ก็อย่างที่บอกมันมันเทียบไม่ได้เพราะ section มันคนละ section กันอยู่ละ แต่นี่มันรถห้าปีแล้วนะฮะ แล้วขับมาตั้งแสนแสนกิโลแถมมีผู้ใช้งานเยอะมาก พวงมาลัยก็ถือว่านุ่มเลยอ่ะ คือพวงมาลัยนุ่มในที่นี้คือแบบมัน smooth อะครับ มันมันไม่เหมือนตัวโมเดลสามที่ผมขับ <laughs> มันจะแบบก้องแก้งก้องแก้งหน่อยอะแต่ว่าถามว่าโมเดลสามมันดีกว่ารถยนต์น้ำมันไหมผมว่ามันดีกว่าเยอะเลย แต่คันเนี้ยเออผมบอกตรงๆว่ามันให้ความหรูหราเลยแหละครับผม เวลาเราอยู่บนท้องถนนอะเราขับไปบนท้องถนนอะอารมณ์เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับนั่ง first class กับ business อะไรอย่างนี้เลยต่างกันต่างกันระดับหนึ่งเลย ถือว่าเป็น feeling ที่ โหที่ดีอย่างหนึ่งเลยอ่ะเออผมว่าคันนี้ช่วงล่างพอๆกับ บี เอ็ม ไหมครับพี่
น่าจะพอๆกัน
น่าจะพอๆกันเลยนะครับ พอพวกซีรีส์ห้าซีรีส์เจ็ดเลยนะ ทั้งนั้นตัวนี้นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด
นิ่ม smooth เหมือนกันนะ
ใช่ครับ อีกอันนึงที่เมื่อกี้พี่วิวเพิ่งบอกมาก็คือตัวเกียร์นะครับผม คันเกียร์ตัวเนี้ยที่ที่เห็นกันอยู่นะฮะก๊อปมาจาก Mercedes-Benz เลย เป็นเป็น part ตัวเดียวกันเลยนะครับผม แล้วก็จะมีตัวเอ่อกระจกกระจกตัวปรับกระจกเนี่ย ถ้าเกิดเป็น Tesla รุ่นปัจจุบันเนี่ยเขาจะปรับตรงหน้าจอละ แต่ถ้าเป็นตัว Tesla Model S Gen แรกเนี่ยก็จะปรับตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็พี่พี่วิวบอกว่าแผงตรงกระจกนี้จะมาจาก Tes อ่า Mercedes-Benz เป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
เหมือนกัน ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งเลยที่จะผมมองว่ามันยังเป็นเอกลักษณ์ของ Tesla อยู่ก็คือจะมีการปรับพวกอ่าตัวพวงมาลัย แล้วก็ driver seat แล้วก็ตัวพวกแบบว่ากระกระจกมองข้างนะครับผมพวกเก้าอี้คนขับเนี่ยจะเป็นเหมือนกับเป็นโปรไฟล์นะครับ ซึ่งตัวเนี่ยมันมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง แล้ว ผมมองว่า Tesla มองการไกลมาก ๆ เลย ปี สองพันสิบสอง เมื่อ สิบ ปีที่แล้วคุณวางแผนขนาดนี้ไว้แล้วว่า Tesla จะเป็นแบบ Tesla Profile เนาะ แล้วอย่างที่บอกคือตอนนี้เขาจะทำ Tesla Driver Profile แบบ Cloud ด้วย ก็คือจะสามารถเอาการจัด position ไม่ว่าจะเป็น position ตำแหน่งของพวงมาลัย ตำแหน่งของกระจกมองข้าง ตำแหน่งของเบาะรถ แล้วก็แม้กระทั่งเพลงที่ฟังเนี่ย ไปอยู่บนคลาวด์แล้วเวลาคุณเดินขึ้นรถเทสลาคันไหนเนี่ย มันก็จะไปปรับสภาพของพวงมาลัยและเบาะเนี่ย ตามโปรไฟล์ที่คุณตั้งไว้บนคลาวด์นะครับ ถ้าคิดไม่ออกก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนกับคุณใช้ iPhone อ่ะแล้วคุณย้าย iPhone จากอีกเครื่องหนึ่งอีกเครื่องหนึ่งโดยผ่าน iCloud อ่ะ คุณจะเหมือนกับ iPhone สิบสาม ย้ายไป สิบสี่ อย่างเงี้ยนะครับ คุณก็จะมองว่าข้อมูลทุกอย่างมันไปหมดเลย โดยที่เหมือนกับแม้กระทั่งรูปภาพการตั้งค่ากล้องการตั้งค่าเสียงเพลงที่โปรดที่ชอบทุกอย่างมันไปหมดเลย ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะย้ายรถจากอีกคันหนึ่งไปอีกคันหนึ่งเราไม่ต้องไปปรับตัวอะไรมากเลย เราเดินขึ้นไปบนรถแล้วเราก็กด synchronize เอ่อเอ่อโปรไฟล์ของ Cloud นะครับผม ผมมองว่าคันนี้ยังมีคงความคงความหรูไว้ได้เยอะเลยล่ะ ถ้าเทียบกับตัวเอ่อเทสลาตัว gen ใหม่นะ ตัว gen ใหม่เนี่ยมันจะเน้นไปทางอนาคตแบบ futuristic แบบหนักๆเลยอ่ะ คันนั้นนี่คือแบบหนักมากนะครับ ก็ถ้ามองกันเรื่องเรื่องเรื่องการตกแต่งภายในนะ ผมก็เคยขับคันนี้มาปี สองพันสิบห้า แล้ว <laughs> เคยไป test drive มา แต่พอเนี่ยได้มาขับคันแบบนานๆใช้ใช้เวลาอยู่กับมันนานขึ้นเนาะ นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ใช้เวลาอยู่กับ Tesla Model S Gen แรกนานขึ้น บอกเลยว่าความหรูหราเนี่ยให้ให้ให้สิบเต็มสิบเลย เออแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ Tesla Model S ตัวใหม่ไม่มีแล้วตัวเก่ามีก็คือ Sunroof นะครับ Sunroof มานะครับผมก็เปิดปิดเหมือนกับรถยุโรปเลย ซึ่งผมมองว่าไอ้ความหรูตรงเนี้ยไม่น่าตัดออกไปเลย น่าจะน่าจะเก็บไว้กับ Gen สอง ด้วย แต่ก็ตัดออกไปแล้ว หลังคา Tesla Model S ตัว Gen ถัดไปก็คือ Gen ที่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นเหมือนกับ Tesla Model Y แล้ว ก็คือจะเป็นหลังคาแก้วแบบชิ้นเดียวไปเลยนะครับผม แต่ตัวเนี้ยยังมีคนความหรูอยู่ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่ผมชอบหลังคาแก้วนะ คนบอกเอ้ยหลังคาแก้วมันทำให้แดดร้อน หลังคาแก้วเนี่ยมันจะได้พื้นที่ headroom มากขึ้น ถ้าสังเกตดีๆว่ารถคันเนี่ยมันเตี้ยอยู่แล้ว Tesla Model S มันเตี้ยอยู่แล้ว แต่กลายเป็นว่าพอผมมาขับเนี่ยมันไม่มี headroom มากขึ้นเฉยเลย ถ้าเป็นหลังคาธรรมดาคงคงไม่ได้ headroom หนักขนาดนี้ละ ระหว่างพูดไปก็เปิด Autopilot ไปด้วยนะฮะ แล้วเวลาจะใช้ Autopilot ก็คือดันเข้าหาตัวนะครับ
ใช่ สองครั้งใช่ หนึ่งครั้งหนึ่งครั้งเป็น
เออ
cruise control นะฮะแล้วสองครั้งจะเป็น
เป็น Autopilot
navigate เลย
อันนี้มันไอ้ยาไอ้ยาทำไมมันชิดจังเลยอะ
ชิดซ้ายใช่พี่ก็รู้สึกบางทีมันชิดเกิน
เราไม่ชินเลยอะ อ๋อ อันนี้เป็น Autonomous อ่า เปลี่ยนเลนเอง
navigate on autopilot
อันนี้ก็เป็น Autopilot Navigate on Autopilot นะครับ
ใช่
ฟังก์ชันนี้เดี๋ยวจะมีในประเทศไทยอีกไม่นาน ไม่นานเกินรอ เดี๋ยวรอ Official มาก่อน เดี๋ยวเราจะได้ Navigate on Autopilot กันละนะครับ เพราะว่าเราจะใช้ map ได้ พอเราใช้ map ได้มันก็ Navigate on Autopilot ได้ อย่างนี้มันออก exit ให้เองไหมครับ
น่าจะออกครับ
เพราะมัน Navigate on Autopilot เนาะ
ปกติออก
โอ้โห มันจะไม่ไม่เบรกเลยเหรอ มันไม่เบรกเลยเหรอ ไม่เบรก ไม่เบรกเลยเหรอ กูเบรกให้มึง <laughs> มันไม่เบรกเลยวะ
จริงๆมันต้อง น่าจะค่อยๆ
เฮ้ย ไม่เบรกเลยอ่ะ
ไปข้างหน้าข้างหน้า field stream
โอ้ โคตรฮาเลย
ตัวข้างหน้าเนี่ยฮะตัว สองพันสิบ ตัว สองพันสิบสอง มันจะเป็น cone shape ใช่ไหมที่มันจะโค้งๆมนๆแล้วแบบเป็นพลาสติกสีดำๆ
อ่า
อันนี้รู้สึกว่าตั้งแต่ปีอะไรอ่ะ สองพันสิบหก ป่ะที่เขาเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบนี้แล้วนี้หน้าตาก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับรุ่นปัจจุบันกระโปรงหน้าจะเหมือนเหมือนกันเพียงแต่ว่าไอ
ใช่ อ่า
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกันชนหน้าจะไม่เหมือนใช่พวกข้างล่าง
กันชนหน้า กันชนหน้าจะไม่เหมือนตัวปีของ
เขาจะเปลี่ยนไป
สองพันยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็ไฟอ่า
อ่าตัวนี้ ที่ สองจุดศูนย์
เป็น Auto Autopilot Hardware สองจุดศูนย์ใช่รู้สึกปี
อ่าครับผม
สองพันสิบหก ใช่ไหมฮะที่เขาจะออก
สองพันสิบหก ครับผม
ออกมาก็จะมีกล้องอาจจะอัปเกรดขึ้นกล้องข้างหน้า แล้วก็มีกล้องข้างๆ
อ๋อ
เพิ่มขึ้นมาตรง fender นี่นะฮะสองตัวฝั่งละตัว แล้วก็ตรงข้างๆตรง B pillar ตรงเนี้ยนะเสากลาง
เสาอ่า B-pillar นะครับผม
นะครับ
ก็จะมีกล้องข้างๆมา
อีกสองตัว
อ่า
แล้วก็ข้างหลังก็มีอยู่แล้วใช่ปะน่าจะแค่นั้น
อ่าใช่
แล้วก็เออแล้วก็อาจจะเปลี่ยนไม่รู้เปลี่ยนคอมพิวเตอร์ด้วยหรือเปล่า
ส่วน
น่าจะเปลี่ยน
ตัวนี้ ซี พี ยู จะเป็น NVIDIA Tegra อยู่นะครับ
เออ ใช่
ก็ขึ้น list รายการขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับผมว่า ซี พี ยู แต่ละรุ่นของ Tesla Model S มีอะไรกันบ้างจนถึงณปัจจุบันนะครับผม อันนี้บอกตรงๆว่าถ้ามองข้างนอกเลยนะ ผมก็คิดว่ามันไม่ได้แตกต่างอะไรกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยอ่ะ
ใช่
ใช่ไหมครับพี่ผมว่ามัน
น้อยมากแค่ แค่แค่ตรงตรงไฟตัดหมอกกับช่วงเท่านี้เองที่ต่างนะฮะถ้าถ้าดูจริงๆ
อืม
เออแล้วก็ถ้าสังเกตจริงๆไฟหน้าอาจจะต่างนิดหน่อยแต่นอกนั้นจริงๆเหมือนเลยฮะ
อ่า คือดูไม่ออกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่วางแผนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าเทสลา Model S มือสองในอเมริกา อันนี้ก็เป็นการรีวิวอันนึงนะฮะที่บอกได้เลยว่ามันก็ค่อนข้างจะ อ่าเสถียรนะครับผมไม่ได้เหมือนกับที่เขารีวิวกันนะบอกว่าซื้อเทสลามาแล้วรถพังนะที่บอกว่าพังต้องเปลี่ยนแบตสามหมื่นเหรียญอันนั้นผมไปลองไปดูข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยคือเขาจอดทิ้งจอดขว้างแม้กระทั่งที่ชาร์จที่เขาใช้ในบ้านเนี่ย
เออเออ ใช่
เชื่อไหมพี่ที่ชาร์จที่เขาใช้ในบ้านเป็น portable charger ไม่ใช่แบบ
อ้าวเหรอไม่ได้ plug in เหรออ๋อเหรอ
charger เลย แสดงว่าคนนี้ไม่ได้ใช้เทสลา
เออแล้วมันยังไงอ่ะไม่เข้าใจ
ไม่รู้มันเอาเทสลาใครมาไม่รู้
ผมขออนุญาตปิดจบตรงนี้เลยนะครับ เนื่องจากระบบเสียงผมไม่ดีนะครับ ไมค์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยตอนที่อัดเนี่ยแบตมันหมดไปแล้วนะครับผม สรุปโดยรวมเลยรถคันนี้ใช้ดีมากๆเลยนะครับ การออกตัวหรือการเข้าโค้งนั้นทำได้ดีกว่ารถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สาม Standard Range Plus ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผมขับซะอีกนะครับ แต่ภายในถือว่าสกปรกไปนิดก็ตามมาตรฐานรถเช่านะครับผม รถคันนี้มันเป็นรถ loaner car ที่ทาง Tesla ให้พี่วิวมาขับฟรีๆ สาเหตุที่พี่วิวได้ขับรถคันนี้เนี่ยก็มาจากการที่เขาได้นำ Tesla Model S Refresh ของเขาเนี่ย ไปให้ทาง Tesla ซ่อมนะครับ นี่ซ่อมมาสามรอบแล้วนะครับ อย่างที่รู้นะฮะ สิ่งที่เขาซ่อมก็คือ body ครับ body เนี่ย Tesla ทำออกมาได้แย่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการผลิตหรือการซ่อมบำรุงนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ซ่อมอยู่นะครับ มันคือสีมันก็มีรอยด่างแบบขัดใจนะฮะ เขาก็รับไม่ได้ก็เลยขอกลับไปซ่อมอีกรอบหนึ่ง แต่เรื่องการขับขี่การออกตัวคันเร่งการเข้าโค้งช่วงล่างอะไรอย่างนี้นะครับ Tesla ทำออกมาได้ดีจริงนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่วิวช่อง มิสเตอร์ Exit Strategy มาณตรงนี้ด้วยนะครับ ผมขออนุญาตตัดจบตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปฟัง feedback แกเลยนะครับ ส่วน part ของผมนี่ขอเป็น voice over ตรงนี้เพียงแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ
ใส่มาได้ครับ
จริ งจริงๆก็ ความรู้สึกอะแบบรถคันนี้ก็ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด นะ แบบมันเราก็ขับมาเกือบจะแสนไมล์ละเก้าหมื่นเก้าพันอะไรกิโลกิโลไม่ใช่ไมล์ฮะ
อ่าขึ้นขึ้นเลขตรงนี้นะครับผม
เกือบจะแสนเกือบจะแสนกิโลละ ความรู้สึกในการขับอะมันยังรู้สึกเหมือนรถใหม่อยู่เลยมัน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 ไม่รู้สึกเหมือนรถเก่าๆที่ขับมาแล้วแสนแสนกว่ากิโลอะฮะอัตราเร่งเหยียบมันเสียงไม่ดังแบบว่าอย่างทีรถถ้ารถแบบรถไอซ์อะไรเงี้ยรถเอ่อรถธรรมดารถยนต์น้ำมัน
อ่ารถยนต์น้ำมันรถยนต์น้ำมัน
อาจจะแบบเสียงอาจจะแปลกๆไปถ้าแบบว่าใช้มาเยอะๆแล้วอะไรเงี้ย
สองหนึ่งอ่ะเปิดแล้วครับ
เปิดละ เลือกได้ด้วยนะว่ากี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่
เมื่อกี้ลืมไป
อ่า